ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอีกหนึ่งรอบนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับข่าวสารกิจกรรมโปเกมอนในตำนานเข้าสู่เขตลับนะครับผม จะมีโปเกมอนตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นมาเกียหน้าร่างนี้เลยนะครับผมเป็นร่างธรรมดานะครับ แน่นอนว่าตัวที่สองก็จะเป็นร่างจิตวิญญาณนะครับผมตัวสีแดงนี้เลย มาดูตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเมกาลิซาดอน เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะมีกันแล้วนะครับ มาตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นลิซาดอน วาย นะครับ ตัวนี้ก็จะมาทำตัวช่วยเหลือได้นะครับผม ก็ใครที่ยังดองบัตรอะไรนะครับ อยากจับก็ไปจับกันได้เลยนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็จะมาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย